ครับสวัสดีครับมาพบกับบ่าวโหลนครับ พามาเบิ่งต้นมะขามที่ ออกจากถุง ดูจากกระถางน้อยๆครับ การปลูกไว้ นี่ เริ่มแตกหากแล้วครับเอ้ยเริ่มแตกตาแล้วครับ บางต้นก็ยังมาแตกครับ ปล่อยมันไว้ก่อนครับ มันแตกต้นใดแตกไว้ก็แตก แตกงามนะครับ แตกใบอ่อน ตัวนี้ก็เป็นอย่างสันนอน ตัวนี้ก็แตกแล้ว ตัวนี้ก็ยัง ยังหนักก็เดี๋ยวก็แตกครับ แต่บ่ตาย น่าจะบ่ตายครับ นี่ยังยังเป็นอยู่ครับ มีแตกไว้แตกซะเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าบริเวณต้นใหญ่ครับสุดนี่ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ไปเรื่อยแหละครับแต่ว่าเขาก็ค่อยๆเล่นไป การตัดนี่ดีอย่างนึงครับชี จากต้นแก่นๆกับสิบแก่นบันไดครับ เดี๋ยวค่อยมาตัด เดี๋ยวค่อยมาตัดออก เอากิ่งที่เราเอา ตัวนี้ก็ค่อยบิด ชุดนี้ต้องบิด บิดได้ดอกเดี๋ยวให้มันติดสักดีๆสักก่อนครับ กับกระถางใหม่ๆนี่ให้มันแตกใบอ่อนก่อน มาเลย จะค่อยมาบิด พอบิดแล้วล่ะครับ ใหญ่หลายเลยก็บิดบ่ได้อีก สุดนี้ก็เท็ดเป็นหลักโยงๆไว้ ถ้าปลูกตำ ตำมันสิมีเงาลงไปอีก มีหักหน่อยๆ อาจจะตะกุกตะกักนิดจังหน่อยครับบ่เห็นกันหลายมื้อหลังจากฝนตกไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆแล้วครับ ฝนตก พาเบิ่งต้นมะขาม พาชมต้นมะขาม มาเบิ่งอีกชุดหนึ่งครับ เริ่มเริ่มสิแตกใบอ่อนนะครับ ต้นนะครับ บลอดครับ เป็นเรื่องปกติครับ เริ่มแตกใบอ่อนแล้วครับ โอเคนะครับพามาชมตอนนี้ครับเริ่มแตกตาแล้ว เริ่มแตกตาแล้วนี่ครับเริ่มแตกตาอย่างซี่แล้ว เห็ดเป็นหลักยงๆครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ